หลายคนน่าจะเคยเห็นแมวตกมาจากที่สูงแล้วไม่เป็นอะไร จนทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ซึ่งเรื่องนี้เคยมีการวิจัยในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่เป็นการสังเกตและเก็บข้อมูลแมวกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัว ที่ตกจากอาคารที่มีความสูง สอง ชั้น ไปจนถึง สามสิบสอง ชั้น และผลก็ปรากฏว่าแมวกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแมว หนึ่งร้อยสี่ ตัวนั้นรอดชีวิตมาด้วยอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มีแมว สิบเจ็ด ตัวที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนัก และมีแมวเพียง สิบเอ็ด ตัวเท่านั้นที่เสียชีวิต เหตุผลที่ทำให้แมวส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นอะไรก็เป็นเพราะในระหว่างที่มันตกลงมานั้น มันมีการจัดระเบียบร่างกายของตัวเองให้อยู่ในท่วงท่าที่เหมาะสม ซึ่งไม่ว่ามันจะตกลงมาด้วยท่าไหนก็ตาม พวกมันก็จะพลิกตัวได้เสมอ อีกทั้งมันยังมีส่วนในการต้านอากาศเพื่อลดทอนความเร็วของการตกลงได้ จากนั้นเมื่อเท้าของมันแตะพื้น มันก็จะมีการย่อขาลงเพื่อกระจายแรง ทำให้มันไม่ได้รับแรงกระแทกมากนัก และไม่มีอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงแต่ในกรณีของแมวที่ตกมาแล้วบาดเจ็บหนัก มันก็เป็นผลมาจากปัจจัยที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการกลับตัวไม่ทัน หรือการที่แมวมีน้ำหนักตัวมากเกินไปเป็นต้น